ว่าอยู่อุดร อยู่อุดรคดีข่อยก็มีเด้อ เข้าใจไหม ตอนข่อยเฮ็ดงานอยู่ยูทีวี ข่อยแชร์ไปให้ราชภัฏสกลนครฟังเด้เนี่ย <coughs> มื้อนั้นฝนตกริน บ่ต้องไปเว้าเรื่องจตุคามรามเทพ เข้าใจไหม ว่าบ่ถืกกันนะ เอาเรื่องสามแยกราชินูทิศเนี่ย สามแยกราชินูทิศ รถอดิศักดิ์ ธานีเนียม ฟอร์ดเรนเจอร์ จำป้ายทะเบียนไม่ได้ สามแยกอุดรพิษนี่ เอาไหม จอดติดไฟแดงอยู่นี่ สามคนขับ บุริศักดิ์ ทวีชัยเด้อ เป็นคนรับแทน ข่อยบ่มีใบขับขี่เด้อ ผมชื่ออดิศักดิ์ ธานีเนียมครับ อย่ามั่วครับ เพราะว่าคดีซุมข่อยมันมีอยู่ เห็นไหม ว่าได้เอาศักดิ์ถึงตัดสินนำเด้น่ะ เออ รออาญาเลย 6 เดือน 6 เดือนนะครับเด้อ ถึงตัดสินนำเหรอครับ ผู้นั่งข้างหน้า เข้าใจไหม รออาญาผู้ใด ทั้งสองคน ทั้งสองคนว่า เออ ทั้งสองคน แม่น ทั้งสองคน รออาญา ศาลพิพากษา ศาลบ่เชื่อ เห็นบ่ เออ ว่านี่กล้องวงจรปิดแม่นบ่ เออ เข้าใจไหม เจ้าอย่ามั่วเด้อ เออ อย่ามามั่วบ่ได้เด้อ คดีข่อยมันมีมาแต่อุดรหมดเด้อ มอเตอร์ไซค์ตำท้าย 1669 อย่าฟ้าวเอาออก อยู่ซื่อๆ รอ 169 เข้ามาก่อนเด้อ เจ้าอย่ามั่วเรื่องนี้ หลายเที่ยวอยู่อุดรธานี ที่ข่อยโทรเข้าไปหา 1669 เบอร์ข่อย 0856733204 อย่ามั่วนะครับเด้อ ข่อยบอกแล้วว่าคำเว้าเป็นคำเว้า ประเภทยืมแนวหมู่นี้มันสิผิดกัน อย่า